ท่านผู้หางานโดยเฉพาะท่านผู้หางานที่อยู่ใน จังหวัดเชียงใหม่นะ วันนี้มีข่าวสารการรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขทั่วไป เป็นของโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ ตำแหน่งกลุ่มงานรายละเอียดการจ้างก็มีตำแหน่งแพทย์แผนไทย 1 อัตรา ตำแหน่งพนักงานประจำห้องยา 2 อัตรา พนักงานขับรถยนต์ 1 อัตรา พนักงานธุรการ 2 อัตรา พนักงานช่วยเหลือคนไข้ 5 อัตรา ซึ่งคุณสมบัติของทั้ง 5 ตำแหน่งนี้ก็จะอยู่แนบท้ายประกาศนี้นะครับ คุณสมบัติทั่วไปก็สัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี นับถึงวันปิดรับสมัคร ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เป็นผู้มีกายทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไม่เป็นผู้เคยต้องโทษจำคุก โดยคำพิพากษาถึงที่สุดเพราะกระทำความผิดทางอาญาเว้นแต่โทษที่ กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกจากราชการรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐอื่นนะครับ ไม่เป็นข้าราชการลูกจ้างสวัสดิการพนักงาน แล้วก็ต้องมีคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามอื่นตามที่ส่วนราชการกำหนด ไว้ในประกาศการสรรหานี่เป็นคร่าวๆนะ เดี๋ยวลองไปดู ให้ความสำคัญกับคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งด้านท้ายนะครับ รับสมัครก็คือ เอกสารถ้าจะดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดที่ www นี่นะครับสวนปรุง .go.th ในหัวข้อข่าวรับสมัครงาน ก็จะมีเอกสารมีใบสมัคร ที่กรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้ว เอกสารหลักฐานการสมัครตามข้อ 3.2 บัตรประจำตัวผู้สมัครสอบไม่ต้องกรอกเลขประจำตัวสอบ แล้วก็แบบคำร้องขอสมัครเป็นพนักงานของกระทรวงสาธารณสุขทั่วไป ท่านต้องส่งไปรษณีย์นะครับ มาที่กลุ่มงานทรัพยากรบุคคลชั้น 2 อาคารอุบลรัตนราชกัญญา โรงพยาบาลสวนปรุง เลขที่ 131 ถนนช่างหล่อ ตำบลหายา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ 50100 ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 30 กรกฎาคม 2564 โดยจะถือวันที่ทำการไปรษณีย์ต้นทางประทับตราการส่งเอกสารสมัครเป็นหลัก ซึ่งต้องไม่เกินวันที่ 30 กรกฎาคม 64 นะครับ หลักฐานที่ต้องยื่นพร้อมกับใบสมัครก็มีรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำ 1 นิ้ว ถ่ายไม่เกิน 1 ปี นับถึงวันปิดรับสมัครจำนวน 2 รูป สำเนาวุฒิการศึกษาและระเบียนแสดงผลการเรียนที่แสดงว่าเป็นบุคคลที่มีวุฒิ ตรงกับตำแหน่งที่สมัครจำนวนอย่างละ1ฉบับ โดยจะต้องสำเร็จการศึกษาและได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจอนุมัติภายในวันปิดรับสมัคร ก็คือวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ในกรณีที่ไม่สามารถนำหลักฐานมายื่นพร้อมใบสมัครได้ ให้นำหนังสือรับรองคุณวุฒิที่สถานศึกษาออกให้ โดยระบุสาขาวิชาที่สำเร็จการศึกษาและวันที่ได้รับอนุมัติ วุฒิการศึกษาซึ่งจะต้องภายในวันปิดรับสมัครนะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านอย่างละ1ฉบับ สำเนาหลักฐานอื่นๆเช่นทะเบียนนะครับใบสำคัญการสมรสเฉพาะผู้หญิงใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับใบสำคัญทางทหารของเพศชายนะครับสด9สด43เป็นต้น แล้วก็หนังสือรับรองประสบการณ์การทำงาน1ฉบับถ้ามีนะ ถ้ามีคือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ หลักฐานทุกฉบับผู้สมัครเขียนคำรับรองสำเนาถูกต้อง และลงชื่อกำกับไว้ด้วยค่าสมัครสอบ ไม่เสียค่าธรรมเนียมการสมัครแต่อย่างใดนะครับ ไม่เสียสักบาทนะครับ เงื่อนไขการรับสมัครผู้เข้ารับการคัดเลือกสรรต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบและรับรองตนเองว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติทั่วไปและมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งตรงตามประกาศรับสมัครจริงนะ นี่ก็เป็นหลักพื้นฐานทั่วไปอยู่แล้วนะครับการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถก็ จะ โรงพยาบาลสวนปรุงจะประกาศรายชื่อ ผู้เข้ารับการประเมินนะครับครั้งที่1ในวันที่4สิงหาคม64ณบอร์ดประชาสัมพันธ์กลุ่มงานทรัพยากรบุคคลชั้น2อาคารอุบลรัตนราชกัญญาโรงพยาบาลสวนปรุงหรือโทรศัพท์ 053908500 ต่อ 60447 60448 60449 นะครับหรือทางเว็บไซต์ www.suanprung.go.th ที่หัวข้อข่าวรับสมัครงาน ดูทางเว็บน่าจะสะดวกที่สุดนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ใครจะสอบตำแหน่งไหนท่านดูหลักเกณฑ์วิธีการเลือกสรรเช่น ถ้าตำแหน่งแพทย์แผนไทยเขาจะมีนะครับการประเมินครั้งที่1จะประเมินความรู้ความสามารถทั่วไปและประเมินความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง คะแนนเต็มก็คือ100คะแนนใช้วิธีการสอบข้อเขียน แล้วก็มีการประเมินครั้งที่2นะครับก็คือการสัมภาษณ์อีก100คะแนน ก็จะเป็นการทำงานแบบมุ่งผลสำเร็จบริการที่ดีความเป็นผู้นำการทำงานเป็นทีมการคิดเชิงวิเคราะห์ศิลปะสื่อสารจูงใจ ท่านจะสมัครตำแหน่งไหนก็ต้องดูหลักเกณฑ์ของตำแหน่งนั้นๆนะ ครับนี่ก็ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของโรงพยาบาลสวนปรุงไว้ด้านท้ายนี้นะครับ ท่านก็จะได้สะดวกในการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะ เอกสารที่แนบท้ายมันก็เป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับว่าแต่ละตำแหน่งนั้นเนี่ยต้องการคนที่จะทำงานในลักษณะไหนเช่นตำแหน่งแพทย์แผนไทยก็รับ1อัตรานะ ลักษณะงานที่ปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างท่านก็ดูไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับคุณสมบัติของวุฒิการศึกษาต้องจบสาขาวิชาการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับแล้วก็ได้รับอนุญาตเป็นผู้ประกอบ โรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนไทยประเภทเวชกรรมไทยหรือสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับ นี่คือแต่ละตำแหน่งต้องดูของใครของมันนะ เงินเดือนของตำแหน่งนี้ก็ 15,960 สิทธิประโยชน์ก็จะได้รับตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขระยะเวลาการจ้างถึง 30 กันยายน 64 และต้องผ่านการประเมินการปฏิบัติงานทุกปีนะครับถ้าประเมินผ่านเขาคงต่อสัญญาไปนะ หลักเกณฑ์วิธีการเลือกสรรนะครับก็200 คะแนนไปทั้งสอบข้อเขียนและก็สอบสัมภาษณ์ นี่คือตัวอย่างตำแหน่งนี้นะท่านจะสมัครตำแหน่งไหนท่านก็ดู ในแต่ละตำแหน่งนะครับก็จะมีความรับผิดชอบวุฒิการศึกษาแตกต่างกันไป ก็หวังว่าท่านที่ กำลังหางานอยู่นะครับถ้า ท่านสามารถได้งานทำงานก็นำมาซึ่งเงินถูกไหมครับก็จะทำให้เรายังชีพในสถานการณ์ปัจจุบันได้ เดี๋ยวสนใจก็นะครับ เข้าตามลิงก์ที่ผมแนบให้ก็ปริ้นเอกสารออกมาแล้วก็สมัครตามวันเวลาที่กำหนด ขอให้ทุกคนที่กำลังหางานอยู่ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอให้ท่านได้งาน ขอบพระคุณที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ